สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอธิบายกระบวนการโฟโตแกรมเมตรีเชิงเลขจากข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศนะครับ โดยโปรแกรม ERDAS ครับ ขั้นตอนแรกคือกดไปที่ Toolbox แล้วก็ Imaging Photogrammetry นะครับ แล้วก็ไปที่ Create New Box File ครับ เพื่อจะทำการเซฟไฟล์ไว้นะครับ ไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราเลือกได้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่ Box Property Setup ครับ ให้คลิกไปที่ Standard ครับ เพื่อเลือก US State Plan NAD 27 O USGG Zone Number นะครับผม แล้วเลือก Projection เป็น Colorado Central 3476 ครับ Additional Unit ให้เป็น Meter ครับ แล้วคลิก Next ครับผม เมื่อ next แล้วเปลี่ยนค่า average flying height เป็น 7,000 นะครับ แล้วคลิกโอเคได้เลยครับ กด edit add frame ครับ เพื่อนำภาพที่เราเก็บไว้เข้ามานะครับผม กด edit อีกครั้งครับ แล้วคลิกไปที่ Compute Perimeter Layer ครับ เมื่อรันเสร็จแล้วค่าพีระมิดจากสีแดงจะกลายเป็นสีเขียวครับ กด edit อีกครั้งแล้วก็ Frame Editor ครับ แล้วก็คลิกที่ New Camera ครับ เพื่อตั้งชื่อ Camera Name นะครับ เป็น ZEISSRMKA 15/23 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่า Fiducial ให้เป็น 8 นะครับผม แล้วก็ใส่เลข x y ครับ แล้วคลิกที่โอเคได้เลยครับ เมื่อโอเคเสร็จแล้วให้คลิกไปที่ Interior Orientation นะครับ แล้วก็ Open Viewer for Image Fiducial นะครับ เพื่อทำการปักจุดค่าไว้นะครับผมครับ โดยจะปักไว้ 8.8 มุมนะครับของภาพทั้ง 3 ภาพได้ทั้ง 3 ภาพเลยครับ เมื่อปักจุด 1 ภาพแล้วให้กดที่ Exterior Information ก่อนนะครับผม เพื่อจะทำการใส่ค่า X O Y O Z O และ Kappa ครับ เมื่อทำการใส่แล้วให้คลิกที่ Set Status นะครับ เพื่อทำการค่า Initial จะขึ้นมานะครับผม เมื่อเสร็จแล้วทั้ง 3 ภาพนะครับผม ให้คลิกโอเคได้เลยครับ เมื่อโอเคเสร็จแล้วค่า Interior จากสีแดงก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับผม คลิกไปที่ Edit อีกรอบครับ แล้วคลิกที่ Point Measurement ครับ คลิกที่ Classic โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำการเปรียบเทียบภาพนะครับผม โดยตั้ง Add แล้วคลิกที่ Add ครับ เพื่อทำการ Add Point ID นะครับผม Type จะเป็น Full Usage จะเป็น Control ทั้งหมด 5 จุดนะครับผม แล้วอีก 2 จุดจะเป็น Type เป็น Full Usage เป็นเช็คเพื่อทำการเช็คค่าของภาพนะครับ เมื่อทำการปรับภาพทั้งหมดแล้วนะครับ ให้กดที่ Automatic Tie Point ครับ คลิก Image Unit เป็น Allowable ครับ แล้วเปลี่ยนค่า Number of Point เป็น 15 ครับ จาก 25 คลิกที่ Distribution แล้วกด Run ได้เลยครับ เมื่อรันเสร็จแล้วครับค่าที่เรารันจะขึ้นออกมานะครับ ทำการ Report เพื่อเช็คดูอีกรอบครับ แล้วกดปิดได้เลย แล้วก็คลิกไปที่ Perform Triangulation นะครับผม ค่า Total Image นะครับ ไม่ควรเกิน 0.33 นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นค่าที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ คลิกไปที่ Report ครับ เพื่อตรวจดูค่าของแต่ละค่า ทำการตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยให้ close ครับ แล้วก็เซฟไว้กากบาททิ้งได้เลย ค่า ext ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการ ทำภาพ Ortho นะครับผม ก็ Output File Name ก็ เก็บไว้ที่ เลือกไฟล์ที่เรา จำได้นะครับ แนะนำให้ไปอยู่ที่โฟลเดอร์ เดียวกันนะครับผมกับรูปภาพทั้งหมดเลย DTM Source ให้เปลี่ยนเป็น DEM นะครับผม Add DEM File ก็จะเป็นการ add ภาพที่เรานำโหลดเข้ามาอีกภาพนึงครับ เมื่อเสร็จแล้วให้กด Add Multiple Output นะครับ ติ๊กคำว่า Use Current นะครับ แล้วก็ Output File นี่ก็เหมือนเดิมครับให้เลือก เก็บไว้ที่ เรา จำได้ครับหรือโฟลเดอร์เดิมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิกโอเคได้เลยครับ ก็จะทำการรันภาพ Ortho เข้ามานะครับผม เมื่อรันเสร็จแล้วนะครับให้ คลิก ภาพ Ortho นะครับ คลิกขวาแล้วก็กดวิวครับเพื่อดู ภาพทั้ง3ภาพซ้อนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ดูนะครับว่าภาพ ที่เรานำเข้ามาซ้อนกันจริงหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ Process แล้วก็ DTM Extraction นะครับผม เพื่อจะทำการทำภาพเด่นครับ นี่ก็จะเป็นการเลือกไฟล์นะครับ เปลี่ยนค่า x y ให้เป็น 30 ครับ ตรง output form ให้เป็น single mosaic นะครับ แล้วก็คลิก run ได้เลยครับ เมื่อรันเสร็จแล้วให้คลิกที่โฟลเดอร์ DTM ครับ ขออภัยครับ คลิกที่ Process ครับ แล้วก็ไปที่ Mosaic ครับ เพื่อทำภาพ Mosaic คลิก Yes ครับ เมื่อมาแล้ว Source เป็น DTM ไฟล์ครับ แล้วเลือกไฟล์ DTM ที่เราเซฟไว้เข้ามาโอเคครับ เสร็จแล้วคลิกไปที่ Process แล้วก็ Run Mosaic อีกครั้งครับ ก็เก็บไฟล์ไว้ที่เดียวกันนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ภาพโมเสกจะทำการรันนะครับผมจากนั้นก็จะทำการเปิดภาพดูนะครับ ไปที่ Open แล้วก็ Open Raster นะครับ นำภาพโมเสสที่เราทำการรันไว้เมื่อกี้เข้ามาดูนะครับภาพโมเสกก็จะเป็นการรวมภาพทั้ง3ภาพเข้ามาในภาพเดียวนะครับผม เสร็จแล้วให้เข้า ArcGIS ครับผม แล้วก็ 3D Analyst ครับ คลิกไปที่ Arc Screen ครับผมเมื่อเข้าสู่ Arc Screen แล้วให้นำภาพโมเสกและภาพ DTM เข้ามานะครับ ให้คลิกขวาไปที่ โมเสสแล้วก็คลิกที่ Property แล้วก็กดไปที่ Symbology ครับ เพื่อเปลี่ยนสี ของภาพโมเสสครับผม คลิก Apply จากนั้นทำการกดภาพ Base Height ครับเพื่อ แล้วก็ Floating on a Custom Surface ครับ แล้วก็ปรับระดับความสูงที่เราจะดูได้เลยครับ คลิก Apply ครับ จากนั้นความสูงของภาพโมเสสก็จะขึ้นมา เราก็สามารถดู ความสูงของภาพโมเสสได้นะครับผม ก็คือตึกภูเขา ก็จะ นูนขึ้นมาผม ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมครับ